ล่าสุดหนุ่ยแบไต๋นะครับ ออกมาโชว์เหนือ จะบอกว่าโชว์เหนือก็ไม่ถูก เพราะว่า ก็เขาทำสำเร็จ จะพูดอะไรก็หล่อหมดแหละ ทีมงานมีทั้งเงินเดือน3 เดือนมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ปลายปีมีโบนัสอีก โอ้โหเฮียประเสริฐ เวลเลยนะ เวลคอมพานีบริษัทที่สร้างอนาคตไปด้วยกัน ก็ รับ ใจแอนกับน้ำหวานนะ ทีมงานเก่าของคิวเทเข้าไปด้วยดิ เขาจะได้เลิกบน แต่ไม่รู้ว่าเงินเดือนให้30,000เท่ากับที่คิวเทให้หรือเปล่านะ เพราะว่าคิวเทนอกจากให้30,000แล้ว ข้าวก็กินฟรี ค่าน้ำมันก็เบิกได้ คือ ให้ครบเกือบทุกอย่าง แต่อาจจะไม่มีภาษาหรูๆอย่างคำว่า incentive มันไม่สามารถทำได้อย่างหนุ่ยแบไต๋ทุกบริษัทหรอก หรือทุกยูทูบเบอร์หรอก จากไม่รู้จักคิวเทตอนนี้รู้จักแล้วนะครับจากลูกน้องเขา จริงๆก็ต้องให้เครดิตลูกน้องเขานะ ในจุดเนี้ยนะ ก็ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อ เพราะเห็นล่าสุดไปหาทนายไพศาลซึ่ง เพื่ออะไรตีข่าว ให้ตัวเอง อยู่ในกระแสจะได้ทำช่องขึ้น คนติดตามเยอะเงี้ยเหรอ อีกหน่อย คนจะทำให้ มีคนมี follow เยอะมีคอนเทนต์ไม่ต้องใช้ skill ไม่ต้องใช้ทักษะแล้ว สร้างกระแสขึ้นมา แทงข้างหลังลูกพี่ เลื่อย เก้าอี้เจ้านาย แทงข้างหลังลูกพี่เลื่อยเก้าอี้เจ้านาย ก็สมดินแดนศรีธนชัยสยามประเทศดี
ไอ้ดู
โอเคครับมาเผื่อมีใครมาโชว์เหนืออีกนะครับเผื่อ นอกจากหนุ่ยแบไต๋แล้วได้มาแบ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสรรพากรอย่าลืมไปตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับดูแลดีแต่ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นสำหรับคน production อันนี้ก็เคยทำมา ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วของผมที่ผมเคยทำก็ มีงานทีก็เรียกมารวมบัญชีแล้วก็ ให้คุยตัวเลขเท่านี้8 บาท10 บาท12 บาท5 บาทโอเคไหมไม่โอเคก็ ไปทำที่อื่น
1,000 บาท
แต่ส่วนมากจะโอเค เพราะทำกันมานานเหมือนเป็นเรื่องสนุกมากกว่า
หนึ่งสองสาม
แต่ยังว่าแหละแบไต๋ไฮเทคเขา ทำเป็นองค์กรแล้วแหละ เขาคง แต่ระวังนะครับ ออกมาพูดหล่อๆเนี่ย
ระเบิด ระเบิด
ระวังพนักงานเก่าๆ
ระเบิดตาย
แบบ พนักงานเก่าๆออกมาเขาเรียกว่าอะไรอะทำไมตอนกูอยู่ไม่ได้อย่างนี้ อาจจะอยู่ผิดช่วงออกก่อนไงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยทำมาเขา สวัสดีครับ